สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ โอ้ย ดมยาดมแล้วผม <laughs> ชักจะไม่ไหวแล้วอาการ สุขภาพเนาะ ไม่เคยดมยาดมก็ต้องดมแล้ว มันแก่ แก่มากๆก็ไม่ดีอ่า เอาวันนี้ แฟนคลับก็ขอ ขอบอกว่า อยากได้วงจรเสียงแหลมหน่อย อธิบายให้ฟังหน่อยวงจรเสียงแหลมมันเป็นยังไง วงจรปกป้องเสียงแหลมไม่ให้ขาดนั่นเองนะครับ tweeter นี่ นะครับสิบวัตต์ยี่สิบวัตต์นะครับ tweeter นี่สิบวัตต์ยี่สิบวัตต์นี่ก็ก็ดังเหลือทนแล้วสิบ ยี่สิบวัตต์นะครับ ก็พยายามหาวงจรป้องกันนะครับก็มาดูนะครับวงจรป้องกันนี่นะครับมันก็จะ ดูนะครับ อ่า มันจะ ต่อค่อม อยู่กับลำโพงเสียงแหลมนี่แหละนะครับ เออไม่ได้ต่อค่อมแบบนี้สิต่อค่อมตรงนี้ลืม นะครับใช้ต่อค่อม อ่าไม่ใช่ตรงนี้นะลืมไป นะครับต่อค่อมตรงนี้แหละวิธีใช้ นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ ก็มาต่อตรงนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับวิธีต่อใช้งานผมลืมไปผมมาเขียนตรงนี้ นี่วิธีต่อใช้งานอันนี้ C เสียงแหลมใช่ไหม อันนี้เสียงแหลม วิธีต่อใช้งานอันนี้เสียงแหลม อันนี้ขั้วบวกใช่ไหมล่ะขั้วบวกของลำโพงเสียงแหลม tweeter นั่นแหละอันนี้ขั้วลบ tweeter ก็เขียนย่อว่า ที ดับเบิลยู tweeter หรือลำโพงเสียงแหลมอันนี้ C C ที่ก่อนจะเข้ามาเสียงแหลมนี่อันนี้ขั้วลำโพงนะนี่บวกลบนี่ อันนี้ขั้วลำโพงให้เป็น เอส พี speaker นั่นเองอันนี้มาจากขั้วลำโพงเราก็มาต่อค่อมเสียงแหลมวิธีใช้นะครับ ทีนี้วิธีใช้เวลาเราต่อเข้าไปนี่ ไฟส่วนหนึ่งนี่มันจะผ่าน bridge ไดโอดนะครับมาเลี้ยงวงจรเองเลย วงจรไม่ต้องมีถ่านไฟไม่ต้องมีถ่านไฟฉายเลี้ยง หรือไม่ต้องมีหม้อแปลงเลี้ยงเพราะ มันเอาไฟสลับ ที่มาลำโพงนี่แหละที่มาลำโพงเสียงแหลมนี่มันเอาไฟสลับตัวนี้มาเลี้ยงตัวมันเองโดยผ่านบิด นะครับสังเกตเห็นไหมไฟบวกก็มาเลี้ยงตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับนี่ไฟบวกมาเลี้ยงตรงนี้ นะครับไฟลบตรงนี้เห็นไหมครับไฟลบออกมาที่นี้สายข้ามกันก็มาเลี้ยงขั้วลบตรงนี้นี่ไงขั้ว ไฟลบมาเลี้ยงตรงนี้ไฟบวกมาเลี้ยงตรงนี้ เพราะฉะนั้น ก็แสดงว่ามันเอาพลังงานที่ต่อมายังเสียงแหลมนี่พลังงานส่วนนี้เลี้ยงตัวมันเองด้วย แล้วก็ บังคับตัวเองให้ทำงานด้วยนะครับสังเกตนะครับก็จะมี ตัวนี้ไงเป็นตัวตั้งระดับ ให้มันทำงานช้าหรือเร็ว อันนี้ก็จะเป็นเกือกม้านะ ห้าสิบโอห์ม ตัวนี้ นะครับเวลาทำนะครับตัวนี้สามสิบสามโอห์ม สามสิบสามโอห์มก็เอาเอาหนึ่งวัตต์น่าดีกว่าเห็นไหมตัวโตๆนี่หนึ่งวัตต์นะ แต่ไม่ใช่ตัวนี้แต่พูดให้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 เห็นว่าอันนี้ครึ่งวัตต์ตัวมันเท่านี้กลัวไม่ทน ก็ใช้หนึ่งวัตต์ตัวเท่านี้นะแต่ใช้ให้ถูกค่านะอันนี้เทียบให้ดูว่ามันมันขนาดตัวเท่านี้แหละหนึ่งวัตต์ตัวเท่านี้ นะครับเพราะฉะนั้น อ่าทุกตัวนี่ ก็ควรใช้อ่าหนึ่งวัตต์นั่นเองนะครับใช้หนึ่งวัตต์นะครับ ใช้หนึ่งวัตต์ นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะให้ดีนะ ตัวนี้ใช้ห้าวัตต์ก็ได้เอา หกสิบห้าโอห์มนี้เอาตัวนี้ห้าวัตต์เถอะนะครับเพื่อความทนทาน ส่วนตัวนี้ก็ หนึ่งวัตต์ สามสิบสามโอห์มนี่ก็หนึ่งวัตต์ห้าร้อยหกสิบก็หนึ่งวัตต์นะครับ อันนี้ C จุดสี่ นะครับอันนี้เกือกม้า ให้ต่อวงจรตามนี้การทำงานก็คือ สมมติว่านะครับ เราเร่งเสียงจากเครื่องขยายเสียงนี่แรงเกินไปใช่ไหม ไฟส่วนหนึ่งก็จะแปลงมาเลี้ยงวงจร ส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นการปรับไบอัส ให้แก่ คิว หนึ่ง นั่นเองนะครับนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้แหละเท่ากับปรับไบอัสนั่นแหละก็คือปรับไบอัสก็คือปรับระดับ ให้ไฟนี่มันไปเลี้ยงตัวนี้ นะว่าเราจะให้มันทำงานตอนใดตอนไหนถ้าแรงมากเราก็ปรับให้มันทำงานอ่าเราเปิดเราเราจะให้มัน ปกป้องหรือตัดตัดลำโพงนะพูดง่ายๆ ช่วยป้องกันลำโพงในตอนระดับเสียงดังขนาดไหนเราก็ปรับที่เกือกม้านี่แหละอ่าเราก็ประเมินรู้นี่ลำโพงของเราเคยใช้ใช่ไหม ว่ามันกี่วัตต์เราก็ปรับตัวนี้แหละนะครับแต่ลำโพงนั้นก็ไม่ควรเกิน สิบยี่สิบ วัตต์หรอก สิบยี่สิบ วัตต์ก็คือ ใช้ในบ้านเถอะนะใช้ในบ้านนะครับหรือ อที่ลำโพงเสียงแหลมวัตต์ไม่เยอะเกินไป นะครับก็ไม่แนะนำไปใช้กับวัตต์สูงๆนะครับ วัตต์สูงๆมันจะมีวิธีทำอีกอันนี้คือเครื่องฟังในบ้านตู้เรานี่ใช้ทำใส่ได้เลยนะครับแบบนี้ ทีนี้การทำนี่ตัวนี้เป็นตัวตั้งระดับนะว่าเราจะ ให้ตัวนี้แหละมันโหลดเท่ากับมันโหลดมันเอาพลังงานที่จะผ่านลำโพงนี่ แทนที่ลำโพงจะผ่านพลังงานไปไปรับคนเดียวภาระหนัก ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะแบกรับภาระช่วยโดยการนำกระแส นะครับจากไดโอดนี่แหละนำนำกระแสก็คือนำมากนำน้อยก็คือ ช่วยแบ่งเบาไอ้ตัวนี้ไม่ให้รับภาระภาระหนักเกินไปนั่นเองนะครับ ดูการต่อใช้งานนะครับ เน็ต network เราอาจจะต่อผ่าน C C C ตัวนี้นะ ก็คือตัวนี้แหละเสียงแหลมนี่นี่อาจจะเป็นตัวนี้อ่า นะ C เสียงแหลมนี่นะครับ เสียงแหลมอ่า C ที่ใส่เสียงแหลมบางครั้งก็เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็คือ C ตัวนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อคอมเข้าไป นะครับ ต่อคอมเข้าไปยังจุดจุดนี้แหละ คอมกับเสียงแหลมนั่นแหละ tweeter นะครับ ส่วนตัวนี้เข้าลำโพง ต่อสายมา เพราะฉะนั้นนี่ เวลาที่มันทำงานนี่ มันก็ใช้ไฟเลี้ยงจากพลังงานของ เครื่องนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ตัวนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าว่าจะให้มันทำงานตอนไหน อ่า นะครับ ถ้าแรงไม่พอมันก็ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นก็เป็นการตั้งว่าเปิดแรงแค่ไหนจึงให้มันทำงาน ก็ไปตั้งค่าตรงนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ นะครับ ตัวแรกนี่ก็คือ มันก็จะเอากระแสนี่แหละนะครับ ไป bias ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ถ้า คิว หนึ่ง on ทำงานใช่ไหมครับ สมมุติว่า มีแรงไฟเข้ามามากเปิด tweeter เสียงเสียงดังมาก เราตั้งตัวนี้ไว้แล้วถึงจุดทำงานนี่นะครับ ไฟก็มาคร่อมที่ สี่จุดสี่ นี่ เกิดแรงดัน bias ขึ้น ตัวนี้นำกระแส แรงดัน bias ก็คือจะมีแรงไฟเข้าไปยัง base ใช่ไหมเข้าไปยัง base แล้วครบวงจรที่ emitter กระแสก็จะไหลจาก collector มา emitter นะครับ พอไหลไหลมากไหลน้อยก็เท่ากับว่าขา base นี้ พอไหลมากพอพอไหลผ่าน คิว หนึ่ง มากน้อยนี่ นะไหลมากไหลน้อยตัวนี้ก็นำกระแสมากกระแสน้อยเช่นกันนะครับ ถ้านำมากก็คือเหมือนมาต่ออยู่กับลบ ตัวนี้เป็น พี เอ็น พี ก็มีแรงไฟ bias นั่นเอง เพราะตัวนี้เป็น พี เอ็น พี ตัวนี้เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้ บี ดี หนึ่งสามเก้า ได้นะ หรือชนิด เอ็น พี เอ็น ได้ เอ็น พี เอ็น อาจจะเป็นตัวถังแบบนี้ก็ได้นะ นะตัวตัวแรกตัวแรกนี่ คิว หนึ่ง นี่อาจจะเป็นตัวถังแบบนี้นี่ตัวนี้ นะ นะครับ ขอให้เป็น เป็นตระกูล เอส ซี เอส ดี อืมใช้ได้ หรือถ้าจะใช้ก็ บี ดี หนึ่งสามเก้า อืมตามวงจร บี ดี หนึ่งสามเก้า ทีนี้ตรงนี้ก็ใช้ได้หลายเบอร์นะ เช่น เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า ทรงจานบิน หรือ ที ไอ พี สองเก้าห้าห้า ที ไอ พี ก็ทรงนี้ นะ ที ไอ พี ทรงนี้แหละ ที ไอ พี นี่ก็ทรงนี้ที่เราเห็นกัน ทีนี้ ที ไอ พี ทรงนี้แล้ว เอส บี แปดหนึ่งเจ็ด ก็ได้ เอส บี แปดหนึ่งเจ็ด ก็คือตัวนี้แหละ ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ แปดหนึ่งเจ็ด นี่โดนแสงนี่นี่แปดหนึ่งเจ็ด ก็ได้นี่ใส่เข้าไปตัวนี้ นะ อ่าไอ้คล้ายๆ บี ดี นี่ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะ บี ดี หนึ่งสามเก้า ก็ใส่ตรงนี้ ไม่ บี ดี ไม่มี บี ดี หนึ่งสามเก้า ก็ สอง เอส ซี หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง ก็ได้ หรือ เอส ดี ก็ได้นี่ใส่เข้าไปตัวนี้ นะครับ แต่ก็ควรให้มันอยู่บนแผ่นระบายความร้อนอันเดียวกันนะ ต้องมีแผ่นระบายความร้อนแล้วใส่แผ่นรองด้วยนะครับ ทีนี้บิดไดโอดนี่ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะ อย่าให้ต่ำกว่าเจ็ดแอมป์นะอย่าต่ำกว่าเจ็ดแอมป์หรือจะใช้แบบเดียวๆนี่สี่ตัวต่อเป็นบิด นะอย่างต่ำก็เอาสักเจ็ดแอมป์เพื่อความทนทาน เจ็ดแอมป์นะครับ หรือจะใช้แบบนี้ก็ไม่แพงหรอกนะครับ อาจอาจจะทรงไหนก็แล้วแต่แต่เอาเป็นบิดสำเร็จแบบนี้ก็ได้มันมีหลายรูปร่างนะครับถ้าขี้เกียจต่อหลายๆตัวนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ติดใส่กับแผ่นระบายได้เลยก็ดีมันระบายอากาศได้เลยระบายในตัวนะครับถ้าแบบนี้มันก็ระบายยากหน่อยใช่ไหมล่ะถ้าแบบเป็นตัวเดียวๆนี่นี่ตัวเดียวๆนี่มันระบายยากมันติดกับแผ่นระบายไม่ได้ สรุปก็คือสามตัวนี้ติดบนแผ่นระบายระบายอากาศได้ถ้าเราเอาแบบนี้นะ เนี่ยถ้าสมมติว่า เราเอาพวก จานบินหรือพวกนี้นะครับสามตัวนี้ มันก็ติดที่แผ่นระบายความร้อนได้เลยก็ดีเหมือนกันนะครับใช้ใช้แผ่นปิ้น เก่าๆที่เรามีในลิ้นชักนะครับ เวลาเราที่ทำนี่ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่มันใช้ได้หลายเบอร์มันไม่ใช่วงจรขยายเสียง นะครับ ดังที่ผมเล่านี่แหละหาในลิ้นชักดู power ตัวนี้ ก็อาจจะใช้ power ที่เป็นของเครื่องเสียงก็ได้นะครับ มันก็พอรับพลังงานได้อยู่ นะครับหรือจะเอาตามที่ผมเล่าก็ได้ เอส บี แปดหนึ่งเจ็ด บี ดี หนึ่งสามเก้า อะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับนี่ คิว สอง เบอร์อะไรก็ได้ คิว หนึ่ง นะครับตามนี้นะครับ อันนี้คือก็ช่วยปกป้องเสียงแหลม นะครับอยากได้ให้มันตัด ให้มันตัดหรือมันทำงาน นะครับช่วยปกป้องที่ระดับความดังเท่าไหร่ก็ปรับที่เกือกม้าไว้นะครับ ให้เหมาะสมกับลำโพงของเรานะนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อยากทำเล่นนะครับ บางที เปลี่ยนบ่อยๆก็เปลืองเงินเหมือนกันนะเสียงแหลมใช่ไหม นะครับทำใส่ในตู้ที่เราฟังนี่แหละตู้เล็กๆนี่ที่เราชอบฟังนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ ครับขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับดูชัดๆนะครับปกป้องลำโพงเสียงแหลม วิธีต่อต่อคร่อมเลยคร่อมลำโพงเสียงแหลม tweeter แบบนี้แหละ นะครับ การคร่อมนี่ขั้วไหนก็ได้นะไม่เกี่ยว จริงๆสายสองเส้นนี้คว่ำยังต่อต่อต่อสลับยังไงก็ได้นี่ขอให้อยู่จุดนี่แหละจุดคร่อมลำโพงนี่คือจะสลับยังไงก็ได้สายสองขั้วนี้สองเส้นนี้จะสลับยังไงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะวงจรมันก็ ไม่เกี่ยวกันกับ กับวงกับกับส่วนเครื่องอยู่แล้วมันต่อเฉพาะคร่อมลำโพง ตัวนี้ก็ไม่ต้องลงกาวลงอะไรหรอก ต่อแบบนี้ใส่บนแผ่นปิ้นนะครับต่อคร่อมแบบนี้แหละวางอยู่ในตู้ลำโพงนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คงพอเข้าใจกันนะครับก็ดูนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนี่แหละพอได้ ดูกันชัดๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อุปกรณ์ในลิ้นชักเยอะนะครับลองดู นะครับ ติดแผ่นระบายความร้อนก็อย่าลืม ติดแผ่นรองด้วยนะ นะครับติดแผ่นรองก็ได้ นะครับ หรือจะติดแผ่นรองตัวเดียวตัวนี้ไม่ติดก็แล้วแต่ตามใจขออย่าให้มันช็อตก็แล้วกัน <laughs> ติดทั้งสองก็ดี <laughs> ถ้าตัวนี้ไม่ติด ก็ระวังนะครับแผ่นระบายมันนี่มันจะไปช็อตตัวอื่นติดดีกว่านะให้มันทำให้มันถูกต้องดีกว่า นะครับ อ่ะก็คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับดูชัดๆ